สุเราะห์อันนะบะทั้งหมดมีอยู่ 40 อายะห์ด้วยกันนะครับ นะความดีที่ท่านนบีได้บอกไว้ก็คือ เราจะได้ผลบุญในแต่ละหนึ่งอายัดนั้น เท่ากับได้อูฐตัวหนึ่งนะหนึ่งอายัดการที่เราเรียนกุรอานและก็เรียนความหมายนั้นนบีบอกว่าได้เท่ากับอูฐหนึ่งตัวที่สวยมาก ถ้าเรียนสองอายัดก็ได้สองตัว ถ้าเรียนสามอายัดก็ได้สามตัว ถ้าเรียนสี่อายัดก็ได้สี่ตัว นับอายัดและก็นับอูฐนะซึ่งในสุเราะห์นี้ทั้งหมดมี 40 อายะห์เท่ากับว่าเราเรียนสุเราะห์นี้หมดเราจะได้ผลบุญในราคาอูฐ 40 ตัวอินชาอัลลอฮ์นะฉะนั้นเราจะต้องมีความเชื่อมั่นในคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่นบีพูดก็หมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงสอนนบีและ